วันนี้จะมาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ให้ทานกัน จะมีส่วนผสมคือ ไก่นะคะ หั่นชิ้นเล็กๆ ไม่ชิ้นใหญ่มากเพราะเดี๋ยวเวลาไปผัดแล้วมันจะไม่เข้าเนื้อ กุ้งนะคะ กุ้งไม่ต้องมาก เดี๋ยวไปผสมกันหลายอย่าง นี่ปลาหมึกชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ บางคนเขาก็ชอบทาน กาดหอมนิดหนึ่งเอาไว้รองจาน ขั้นตอนแรกผัดเส้นก่อน เอามาผัดกับน้ำมันน้อยๆ น้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปที่เส้น จะได้มีรสชาติ พักไว้ก่อนนะคะ กระเทียม ตั้งฉ่าย เส้นที่เราผัดเอาไว้นะคะ น้ำตาลทราย อ้าวชิมเลยค่ะ
ครับแม่
มีหน้าที่ชิมว่าอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยบอกว่าอร่อย
เขา ครับแม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยแต่แม่ทำอร่อยอยู่แล้วครับ
<laughs>
อุ๊ยอร่อย อร่อยจริงๆครับแม่
ต้องบอกอย่างนั้นนะรู้
อร่อยจริงๆครับ
<laughs>
เพราะว่าหากินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อร่อยไม่ค่อยมีเหมือนกันนะแม่อันนี้อร่อยเลย อร่อยครับ น่าคุณครับ